สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับช่องยับแน่ Official อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามา ลองกับเกม ใหม่นะครับ ก็เป็นเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาจัดงบด้วย500บาทนะครับวันนี้ยับแน่กับ งบ500บาทนะคะทุกคน วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มากับ50หมุนแรกนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนนะครับใครที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องยับแน่ Official ด้วยนะครับ ส่วนคำเตือนนะครับ ก็ คลิปนี้เราก็สร้างมาเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่แนะนำให้ทำตามเด้อเอามาเรามาเริ่มกันเลยกับเกมใหม่ของเราเกมนี้ก็จะเป็นเกมใหม่กับช่องยับแน่ Official เลยนะครับก็จะเป็นแบบ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อก็จะเล่นให้ดูก่อนนะคะทุกคน ด้วยความเพิ่งตื่นเนาะกับบ่ายโมงตรงนะคะทุกคน เสียงก็จะเป็นแบบแหบๆหน่อย10มา ยังไงเอสวยเลยครับผม11บาท เค ทุกคนวันนี้ฝนตกมาแบบ ก็เลยนอนแบบนอนเพลินหน่อยก็เลยตื่นบ่ายเอาตื่นสบายเลยฝนตกตั้งแต่เช้ามั้ง ตื่นมาได้ยินเสียงฝนตกก็พากันดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน มา ไหลขอไหลอีกรอบหนึ่งยังไม่ไหลนะ รางวัลรวม48บาท25สตางค์มา ฟรีเกมมาแล้วนะ5หมุน8 9 9หมุนนะคะทุกคนเรามาเริ่มกันเลย ได้เท่าไหร่เอ่ยเรามาดูกันเจมาไหลคูณ3มา บวก1กิเลนใจดีสุดๆยังไม่เข้านะคะทุกคนทำไมอ่ะทำไมมันยังไม่เข้า รอบที่5 K K ไหลมาอีกยังไม่ไหลนะครับบวก1อีกรอบหนึ่ง แจงโหดเกิน2บาท50หมุนต่อนะคะทุกคน บวกอีกหนึ่งอีกรอบหนึ่ง แจงโหดเกิน เอากัน10บาท50มา3หมุนสุดท้าย10 27บาทนะคะทุกคน มาอีก2หมุน 10 ขอไหลเธอรอบนี้ ยังไม่ไหลเลยอ่ะ หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายบวกอีกหนึ่งมา ช่ำๆบวกอีกหนึ่งช่ำๆนะคะทุกคน มาปาฏิหาริย์รอบที่หนึ่งจะมีไหม โอเค มาดูรางวัลรวมกันเลยนะคะทุกคนเราได้เท่าไหร่กันเอ่ย116 บาทนะคะทุกคนมาลุยกัน คิว 10มา อือหือ สุดๆเราก้อนโตก้อนแรกเรามาแล้วนะคะทุกคน ได้เท่าไหร่เอ่ย เรามาดูกันก่อนนะคะทุกคน164 บาท 50 สตางค์นะคะมา ลุยเลย ลุยเลยลุยเลย วันนี้ถ้าแบบ เล่นแบบยังไม่ค่อยเข้าใจอันไหนก็อย่าเพิ่งว่ากันดื้อก็เป็นเกมแรกของนอน ก็จะแบบพยายามเล่นให้ทุกคนดูนะคะทุกคน มา ลุยเลย โอเค รอบหนึ่งแล้วอีก 28 หมุนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มายังไม่เข้าเลยอ่ะยังไม่เข้าเลยทุกคนใจเย็นๆนะคะทุกคน มา แบบไหนอ่ะ แบบไหนอ่ะ อืม ฝนตกก็ง่วงนอนอีกแล้ว ยังไงอ่ะมันยังไม่เข้าเลยอ่ะทุกคนเอามาแล้วมาไหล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 อือหือไหลอีกรอบนึง อือหือถูกต้อง ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ อีกตัวหนึ่งจะเข้าหรือเปล่ามาหมุนหมุนฟรีเราเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะทุกคน โอ้โหได้เท่าไหร่เอ่ย เริ่มเลย ถูก ไหลคูณสามยังไม่เข้านะครับ เจ เจ ยังไม่ มา อย่างนี้แหละอือหือคูณเจ็ดมา สวย สี่หมุนสุดท้าย ยังไม่ไหลนะคะทุกคน15บาท75สตางค์ 2หมุน เพิ่มอีกรอบหนึ่ง เพิ่มอีกรอบหนึ่ง มากันเลย มา คูณ11รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายขอเถอะ มาเค สวยมาดูรางวัลรวมกันก่อนนะคะทุกคน เรามาดูรางวัลรวมกันก่อน132บาท50สตางค์นะครับ6หมุน อย่างนี้แหละ ยังไม่ไหลนะครับ แล้วก็จะ เรื่อยๆชิวๆไปก่อนนะคะทุกคน โอเค มา เริ่มเลยเริ่มเลย ทอง สวย ขอแบบนี้อีกรอบนึงอือหือสุพรปาก รางวัลก้อนโตเราเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะทุกคน มา10หมุนเคอีกรอบหนึ่งมายังไม่ไหลนะครับ ยังไม่ไหลนะครับ อือหือ10สวย สวย40มา เจ ผักมาโอ้ยเสียดายผัก อือหือ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ ทอง เรามาสู้กันกับอีก30หมุนนะคะทุกคน เราลุยกันต่อกับ30หมุน30หมุนรอบนี้จะปังหรือพังนะครับอือหือ พี่เรียนจะใจดี ให้ค่าขนมหรือเปล่าอ๋อ เอ ไหลช่ำเลย ไหลช่ำเลย เจ มาลุยต่อ ลุยต่อ คิว สวยเลย ไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆกันก่อน 19หมุนสุดท้ายนี้ ยังไงเออยังไง เอ 10มา สวยเลย สวยเลย ยังไงล่ะ อือหือ มาแล้ว ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ คี อะไรอย่างน้ำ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  ถูกต้องมารางวัลก้อนโตเรามาแล้วนะคะทุกคน รางวัลก้อนโตเรามาแล้ว 140 บาทถ้วนมา กับอีก16หมุน เจ สวย 5 บาท 4หมุนสุดท้าย เรื่อยๆไปก่อน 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 ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ แบบไหน ยังไม่ค่อยว่าเจมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไหลไหม ยังไม่ไหลนะครับ แบบไหนอ่ะ จะไปแล้วนะเนี่ย ทำไมไม่มาเลย โอเค 3หมุนสุดท้าย ปาฏิหาริย์มีไหม สวย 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 ไหล ไหล อีกรอบหนึ่งมา ขออีกรอบหนึ่ง ไหลอีกรอบหนึ่ง อือหือ มาแล้ว มาแล้ว สวยเลย ถูกต้อง อือหือ สวย อือหือ อย่างนี้แหละ รอบสุดท้ายนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาด้วยจัดงบ500นะคะทุกคน แล้วก็แตกยับ แตกที่คุ้มเลยนะคะทุกคนก็ได้ถึง 1,023 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ วันนี้ก็สนุกสนุกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใครที่ผ่านมาแล้วทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน วันนี้เรามาลองเกมใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไว้เรามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับช่องยับแน่ Official ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ